สวัสดีค่ะแม่ตุ๊กสายใจเซ็กซี่อาร์ตเมียฝรั่งขี้นก by แม่ตุ๊กนะคะ วันนี้ขอทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะเราจะมาแกะทุเรียนหลินลับแลนะคะ นี่ค่ะไม่ต้องใช้แรงอะไรมากมายถ้าทุเรียนมีความสุกที่พอดีเราจะใช้ปลายมีดแงะที่ก้นทุเรียนแงะง่ายแล้วก็แกะง่ายค่ะนะคะเมื่อเขาสุกเนื้อข้างนอกจะไม่เละนะคะส่วนเนื้อข้างในเหมือนครีมค่ะอ๋อ my god พอกัดเข้าไปรู้สึกว่าใช่เลยค่ะใช่เลยอันนี้คือราชาของผลไม้ไทยจริงๆค่ะสมคำร่ำลือสมคำพูดจริงๆค่ะเพื่อนๆนะคะขนาดลูกจะไม่ใหญ่มากเห็นไหมคะฝ่ามือของแม่ตุ๊กเล็กๆนะคะเต็มฝ่ามือเลยค่ะเห็นไหมคะแต่ว่าด้านในผลที่ได้มาเต็มทุกเบ้านะคะไม่มีว่างเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะสีก็สวยสุดยอดมากค่ะจะให้ดูขนาดผลทุเรียนนะคะ ขนาดผลทุเรียนเท่านี้จริงๆค่ะแต่ว่าที่คุณเห็นครูเล็กๆอย่างนั้น มีผลข้างในนะคะมีทุเรียนด้านใน 100% ค่ะอร่อยมากค่ะหลินลับแลนะคะเพื่อนๆนะคะใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสทานไปหามาลองรับประทานดูนะคะราชาทุเรียนไทยผลไม้ไทยที่อร่อยอร่อยมากๆรับรองว่าอร่อยถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ